สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เห็นบุ๋มที่ Design Village แห่งนี้นะคะ ไม่ได้พามาจับจ่ายใช้สอยเครื่องไม้เครื่องมือแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าบุ๋มพามาชมค่ะว่าที่ Design Village แห่งนี้ให้ความไว้วางใจ SANGTHOG CREATION ทำงานสกายไลท์ทางเชื่อมระหว่างอาคารค่ะ เดี๋ยวบุ๋มพาไปชมนะคะ สำหรับหลังคาสกายไลท์จุดนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 ชุดค่ะ แบ่งช่วงโครงสร้างและเสานะคะ ตามที่ได้ออกแบบไว้ค่ะ โดยมีขนาดประมาณนะคะ 10 เมตรคูณ 6 เมตร 1 ชุดค่ะ 7 เมตร 50 เซนติเมตรคูณ 6 เมตร 2 ชุดค่ะ และ 11 เมตรคูณ 6 เมตร อีก 1 ชุดค่ะ หลังคาทั้ง 4 ชุดนี้นะคะ เป็นระบบมอเตอร์ค่ะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยรีโมทคอนโทรลค่ะ ผ้าใบที่ใช้งานนี้นะคะ เป็นผ้าใบแบรนด์ซีออนค่ะ มาตรฐานเบลเยียม ที่วงการสถาปนิกมักเลือกใช้ในงานผ้าใบแรงดึงกันค่ะ ความพิเศษของผ้าใบซีออนนี้นะคะ มีความหนาแน่นและยืดหยุ่นสูงค่ะ เหมาะกับการใช้งานในทุกสภาพอากาศ ป้องกัน UV และเชื้อรา กันน้ำ 100%รวมทั้งอายุการใช้งานยาวนาน ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้หลากหลายค่ะ เช่นงานโครงสร้างทางสถาปัตยกรรม ผ้าคลุมสระว่ายน้ำ หรือหลังคาสกายไลท์เหมือนงานนี้ค่ะ ค่ะและสำหรับผลงานสกายไลท์ที่ Design Village แห่งนี้นะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องของการกันแดดกันฝนแล้วนะคะ ยังช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าที่มาใช้บริการที่นี่ค่ะ เพราะเป็นบริเวณทางเชื่อมระหว่างอาคารทั้งสองตึกค่ะ และสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากใช้ผลิตภัณฑ์ ST Skylight แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ ได้ในทุกช่องทางการติดต่อของ SANGTHOG CREATION ได้เลยค่ะ และครั้งหน้านะคะ บุ๋มและทีมงาน SANGTHOG CREATION จะพาคุณผู้ชมไปทัวร์ชมผลงานดีๆที่ไหนนั้นนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ